ครับนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมนะครับพัฒนศิลป์นะครับ นะครับผม ก็พามาชม การทำงานนะครับ ของ วัดพุทธโมกพลารามนะครับ พระอุโบสถศิลาแลงนะครับ จากเดิมที่ ให้ช่างนะครับ ได้วางนะครับ วาง เหล็กนะครับ H beam นะครับ เพื่อทำหลังคาข้างบนนะครับ ก็วางไปได้อยู่ ก็ นะครับ สังเกตโดยรอบนะครับ ผมจะหมุนกล้องไปนะครับ ครับ นี่ทางเข้านะครับ หมุนมาฝั่งขวานะครับ นะครับผม นะครับ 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 ครับ ก็วางได้อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเหลือโซนกลางนะครับ โซนกลางตรงนี้นะครับ ตรงระหว่างองค์พระประธานนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็ยังไม่ได้วางครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ก็ วางเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ โอนบัญชีพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลยนะครับ ในการวางตรงนี้เป็นการ ใช้นะครับ H beam ดีมนะครับ เพื่อรองรับน้ำหนักนะครับ ข้างบนนะครับ จะทำการนะครับ เท หรือกระบวนการต่างๆนะครับ เทพื้นหลังคาพระอุโบสถนะครับ ก็จะ มีวิธีการนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราจะ ไปคุยกับทางช่างนะครับ วันนี้ก็ไปมา ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ มันจะเป็นน้ำนะครับ นี่เห็นไหมครับ น้ำ ครับ เป็นน้ำนะ เป็นน้ำที่ หลวงพ่อ เอามาถ่วง พระอุโบสถศิลาแลงนะครับ เป็นน้ำนะน้ำวิ่งผ่าน นะครับ นะครับ แล้วก็การเชื่อมดูรอยเชื่อมแล้วก็เชื่อมแตกไว้นะครับ แตกไว้ แตกไว้เกือบทุกจุดนะครับ นะครับผม เหล็กที่เอามาวางตรงนี้ก็นำไปใช้งานต่อนะ เป็น ทำหลังคาหรือจะ เป็น กุฏิวิหารทานต่อนะครับเหล็กนี่นะครับผม แต่ว่าเพื่อที่ใช้เหล็กนะครับใช้เหล็กตรงเนี้ย มารองรับน้ำหนักของหลังคานะครับเพื่อการเทนะครับ ผมอาจจะเทใช้ปูนแล้วก็ใช้ หินศิลาหินศิลาแลงนะครับ ประกบด้านหน้านะครับเหมือนการวาง ปูแผ่นกระเบื้องนะครับ เพราะหินศิลาแลงเนี่ยน้ำหนักจะเยอะนะ แต่ก้อนนะครับผม นะครับผมถ้าตีกับปูนเท่าๆกันอ่ะ อันนี้ เนี่ยกับเนี้ย นี่หนักกว่านะครับ ปูนจะเบากว่านะครับอาจจะใช้ กรรมวิธีต่างๆนะครับทาง เทคนิคนะครับ ในการเทหลังคานะครับจะสังเกตนะครับการผสมปูนเนี่ยเนี่ยเรามาดูนะ เห็นไหมครับ จะมีหินศิลาแลงนะครับ เป็นหินศิลาแลงนะครับผสมด้วยนะครับ เพื่อ ให้ประสานเป็นเนื้อเดียวกันนะครับจะได้เข้ากันนะครับ ครับจะเห็นนะครับ การตัดหินศิลาแลงเนี่ยผมว่าเลยนะคือก็ค่อนข้างยากนะก็พอๆกับ การตัดเหล็กเลยนะดูแล้วเนี่ย แข็งมากนะครับเพราะมีแร่เหล็กนะหินศิลาแลงนะครับผมนานเข้าเนี่ยหลวงพ่อเคยพูดนะ มันจะงอกมาปิดเองนะจะงอกอันนี้นะครับจะงอกมาปิด จะประสานกันเองนะครับโดยอัตโนมัติถ้าเกิดนานๆเข้านะครับ เพราะว่า แร่ต่างๆเหมือนว่า พระรวมแร่นะครับก็มีสกัดมาจากหินศิลาแลงก็มีนะครับ เอานำหินศิลาแลงนะครับ ไปทุบไปบดแล้วก็มาต้มนะครับแล้วก็นำแยกออกเป็นเหล็กนะครับ มีกระบวนการถลุงนะครับการถลุงก็แล้วแต่ จะใช้ใช้ความร้อนหรือใช้ต้มหรือว่าจะเอาไปทุบก่อนแล้วก็มาเอาหินเอาแม่เหล็กมาดูดนะครับ แล้วก็นำ ที่ได้มานะครับ ไปทำเป็นมวลสารพระรวมแร่นะครับเหล็กเปียกนะครับเหล็กลบ วัตถุมงคลต่างๆภายในวัดนะครับ ก็นะครับมาชม นี่เห็นไหมครับการวางโครงถัก ค่อนข้างจะจะหนาแน่นนะ ก็ห่างกันประมาณสักหนึ่งเมตรนะช่วงเสานะ หนึ่งเมตรนะหนึ่งเมตรหรือแปดสิบเซนประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ ผมก็จะมี ถัก คานขึ้นไปนะครับคานขึ้นไป ครับใช้เหล็กเฮดบีม อยู่อะไรเนี่ยประมาณ ประมาณนะครับประมาณนี้ สามนิ้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเหล็กหน้าสามหรือเหล็กหน้าสี่ถ้าเกิดกล่าวผิดก็ขออภัยเนาะเพราะว่าไม่ได้มีตลับเมตรมานะครับ เป็น เอช บีม นะครับแล้วก็ใช้เหล็กตัว เหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องนะครับ ขนาด เหล็กกล่องวางนะครับข้างบนนะครับ วางเป็นชั้นๆนะครับแล้วก็เชื่อมนะครับ ครับส่วน แป๊บไปนะครับก็น่าจะ รื้อออกนำไปทำเป็น อืมน่าทำเป็น เสากุฏินะครับวิหารทานนะครับ ถ้าเกิดเมื่อเทเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับกระบวนการนะครับเดี๋ยวต้องรอทางช่างนะครับว่าเทคนิคการทำยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในการทำงาน ความคืบหน้านะครับของ ทางวัดนะครับที่ได้ทำไปนะครับ ทำ ทำ หลังคานะครับเนื่องจาก คุณ สุทัศน์นะครับนะจำชื่อไม่ได้ขอขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ นะครับได้ถวายเช็คมาห้าล้านนะครับ ซื้อเหล็กนะครับเหล็กก็แพงนะครับแล้วก็ ต้องมีค่าแรงด้วยนะนะครับผม ค่าแรงคนงานด้วยนะครับที่จะทำนะครับ นี่ครับผม ก็มาดูกันครับติดตามกันไปนะครับเพราะเหล็กก็ น่าจะพอหรือไม่พอก็ไม่แน่ใจนะก็ยังไม่ได้ถามคุยกับช่างเนาะ ถ้าเกิดใครอยากร่วมบุญโอนบัญชีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลย นะครับ นะครับผมก็ มาตาม อัปเดตงานให้นะครับอัปเดตงาน อยากรู้ความเคลื่อนไหวนะครับ การทำงานนะครับจะมาเก็บเป็น สตอรี่นะครับเป็น สารคดีนะครับที่ทำนะครับ วันนี้ช่างก็ไม่ได้มานะครับเพราะว่าเป็นงานปริวาสนะครับก็ไปช่วยงานปริวาสนะครับช่วงนี้นะครับยุ่งงานปริวาสอยู่นะครับ นะครับผมก็จะ มาดูตรงนี้นะครับ ก็จะมี น้ำนะครับลงไป นะครับ เวลาฝนตกมาครับก็จะมี ทางน้ำนะครับลงไประบบน้ำดีมากนะครับ น้ำนี่ก็เชื่อมกันต่อหมดทั้ง ภายในวัดนะครับรอบหมดเลยนะครับเชื่อมต่อ นะครับผม โอเคนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับใครอยากร่วมบุญก็โอนบัญชีพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เลยนะครับนะครับผมสาธุนะครับ